รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
กูมาละ
อ๋อครับพี่ไอ้ท่าหัวตกมันท่าอะไรนะพี่ผมจะกด
เอ่อเอ่ออะไรวะไม่ใช่ sleep อะอะไรวะ
สแลป
ไม่ใช่
Fell asleep ค่ะ
เออ fell asleep
fail
fell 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 asleep fell asleep ป่ะ fall asleep
fall
ใช่อืม
ออนเลยเปล่าเดี๋ยวมันออนเลยพี่เดี๋ยว
อืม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 เฮ้ย
อุ้ยโอเคหายงอมเลย
เฮียหัวกระดก
เหมือนเขากอดลูกเลยเฮียเมื่อกี้
เอ้ยพี่วาเลนก็เพราะว่าพี่แก่แล้วกันพี่ก็เลยมองเขาเออเป็นพ่อก่อนลูกอะไรเนี่ยเออวัยรุ่นครับอันนี้วัยรุ่นครับพี่
เหมือนเขาปอบลูกหมาเมื่อกี้
เอาผมเป็นลูกหมาของเขาก็ได้แต่เขาน่าชอบแมวมากกว่า
เดี๋ยวกูซ้อมก่อน
โอเคพี่
ครับพี่เปา
โอเคอ๋อดูมึงมีความสุขดีเนาะ
ครับพี่ชาย
ดูมึง happy ดีเนาะอันนี้ <laughs> อันนี้ in love หรือ in love ครับเนี่ย
in love ครับ เอาพี่พี่ขับอะไรอ่ะ
in in love หรือ inner ครับ
in love หรือ inner อืมก็
ความรู้สึกความรู้สึกที่พูดมาเนี่ยออกมาจากเกม
มีเรื่องมีเรื่องมีเรื่องปล่อยก่อนเดี๋ยวมาคุยก่อนมึงเห็นไหมน่ะสีดำมาน่ะ
ออกจากเกมออกมาจากใจครับ
โอ้โหชิบะโอเคโอเคโอเค
ดูก่อนครับนู่น
เออ
ตีนอยู่แล้ว
ออกออกมาจากเกม
อ้าวพี่เปาอ้าวอ้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่มานะเดี๋ยวพี่มา
โอเคครับ
ใช่หรอ
พี่อย่าต้องขอ
ว่า
พี่ยังไม่มีพี่หาข้าวโคตรยากเลยเดี๋ยวนี้ไม่ให้ขายเลยเดี๋ยวนี้
อะไรวะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
มีมีอะไรครับเนี่ย
เดี๋ยวรอพี่เกตมาครับพี่
แล้วเขาไม่งัดอ่ะ
ครับ
ทำไมพี่
ไม่รู้อ่ะเขาบอกเราพี่เกตมา
เรามายืนมุมเดิมของเราดีกว่า
มึงยืนตรงนี้ก่อนได้แชทได้แชทได้แชท
รู้สึกภาพภาพนี้รู้สึกเคยเห็นมาก่อน
แล้วใครมัน ไปแหลมอะไรครับนี่อีกแล้ว
ไม่สวนนะไม่สวนนะ
อย่าสวนนะอย่า
มี protect อยู่ใช่ปะ
กูยังไม่รู้
ไม่ไม่มี protect อยู่ใช่ไหมตอนเนี้ยมีปะ
เรามี
ไม่เห็นบอกว่าเรื่องงัดร้านอ่ะเห็นเพื่อนบอกว่า
ไม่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 สวนนะไม่สวนนะสวนหรือไม่สวนหรือยังไง
ไม่ไม่ไม่
ไม่สวนพี่ไม่สวนไม่สวนเห็นเพื่อนบอกเรื่องงัดร้านอ่ะพี่เมื่อกี้
ไม่สวนใช่ปะ
ใช่ไม่สวนไม่สวน
ไม่อ๋อ
พี่เปาไม่เอาพี่ไม่เอาแบบนี้ไม่เอาพี่
เมื่อกี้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 
ผมบังกันผมบังกันไม่ห้ามห้ามใครเห็น
เรื่องเมื่อกี้เดี๋ยวรอเขามาคุยกันแหละเห็นอะไรนะนิวบอกปะใช่ปะ
ได้นะ
เสียงฮิโรชิใครมันแหลมวันเดี๋ยวกูตีฮิโร
เออ
เออก็แล้วแต่
ไอดี
กูตั้งค่าใหม่
ต้องสวนนะอย่าสวนนะอย่าสวนนะ
เออกูเออ
ไอไอเรื่องวันนั้นอ่ะมันเข้าใจผิดเว้ยอันนั้นอ่ะเดี๋ยวอธิบายให้เขาฟังก็ได้เพราะว่ามันเป็นเรื่องเข้าใจผิด
ไอ้เขือเขือ
ว่าไงเพื่อน
มึงไปทำอะไรไว้เนี่ย
กู
มาอยู่ไหนไอเดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อนว่าเกิดอะไรขึ้น
อ่ะมา
ก็คือ
อ่ะ
อันนี้เรื่องของของเมื่อวานป้าไซ
เออเรื่องเมื่อวานเรื่องเมื่อวาน
รีบรีบพูดรีบพูดเลยรีบพูดเลย
อ่ะตอนตอนตอนเที่ยงคืนตอนเที่ยงคืนตีหนึ่งบัลลังหลังไอ้ดอกเที่ยงคืนอ่ะใส่ไปงัดร้านตอนริมตอนร้านริมเลไอ้ใส่บอกว่าชุบหน่อยไม่เล่นแล้วเดี๋ยวไม่มาเล่นแล้ว
ใช่เพราะว่า
แต่มันก็ชุบกันแล้วก็ไอ้ไซก็มาเล่นอีกทีหนึ่งตอนตีห้าคือจากจากหลังเที่ยงคืนนะเที่ยงคืนนะแล้วก็
เข้าใจเรื่องมีแค่นี้ใช่ไหมเรื่องมีแค่นี้ใช่ไหมมึงฟังกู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 ไม่ต้องสวนมึงปล่อยให้มันแทงเลยเดี๋ยวกูพูดเองที่เหลือ
ไม่มีอะไร
ไม่ต้องปล่อยถ้ามันจะแทงให้มันแทงไปเลยเรามี protect อยู่นี่ตอนเนี้ย
เฮ้ยอย่าควักอาวุธนะใคร
อยู่เฉยๆเลยอยู่เฉยๆมึงไม่ต้องควักเหี้ยงั้นฟังหาคนรู้เรื่องนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอธิบายให้เข้าใจก่อนดีกว่าพี่คือเรื่องเป็นอย่างนี้คือ
เจรจา
คือมันมันไปเล่นร้านริมเลกับร้านแรกอย่างนี้ใช่ป่ะแล้วเสร็จแล้วน้องๆอ่ะบางคนอ่ะมันมีรถที่แบบว่าพาวไม่ได้ผมก็เลยบอกผมก็เลยไปเล่นไอติม
การหืม
แล้วผมก็เลยบอกไอติมไอติมมันก็เลยชุบผมผมก็บอกไอติมว่า
ถ้าไม่ตีเสียนะ
เพื่อนเดี๋ยว
ผมบอกเลยถ้าไม่ตี
คือผมก็บอกว่าหลุมนี้เอาไปเลยเดี๋ยวค่อยมาหาแล้วมาว่ากันใหม่อะไรประมาณเนี้ยพี่เข้าใจปะ
แล้วฮิโรชิจะตีไหม
พี่ปาบอกบอกพี่ต๊อดพี่ปาบอกพี่ต๊อดหน่อย
แล้วพอมาอีกทีตีห้าผมก็เลย
กลัวหรือเปล่าเนี่ย
เออพอแล้วมึงไม่ต้องเล่าแล้วมึงไม่ต้องเล่าแล้วกูรู้แล้ว
ว่าไงครับพี่ว่าไง
ครับตอสไอ้เมื่อวานนะเหมือนจะไฟอ่ะมันมันมันคุยเรื่องหลุมร้านกันยังไงอ่ะพี่ถามหน่อยดิที่น้องมาบอกว่าให้ชุบแล้วก็เอาร้านไปเลยเดี๋ยวรถประมูลพวกผมมันมันลบ
ใช่ใช่ใช่คือมันเป็นอย่างงี้พี่คือที่ผมบอกคือหมายถึงเฉพาะหลุมนั้นนะพี่พี่เข้าใจปะก็ผมก็ทิ้งเว้นระยะห่างหลายหลุมนะพี่คือแล้วผมก็มากันอีกประมาณตีห้านั่นแหละก็เลยไปเล่นกันพี่เห็นหมอยังไม่ออกก็เลยไปเล่น
ไอ้ติมมันบอกว่าเอาไปเลยร้านอ่ะผมไม่ผมไม่งัดแล้วเดี๋ยวผมเอาผมจะเอารถประมูลไปใช้
ที่ผมบอกคือบอกว่าหลุมนั้นเนี่ยพี่ก็เดี๋ยวผมจะออกให้ไงก็เลยแบบว่าเอาไปเลยหลุมเนี้ยผมก็บอกไปประมาณเนี้ยพี่มันน่าจะพูดพูดไปไม่ได้ยินพี่
ใช่บอกมาตั้งแต่เที่ยงคืนนะพี่
ใช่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 
ไม่ตอนนั้นตอนนั้น
ปล่อยปล่อยเรื่องนี้เก็บไว้พูดสภาไอ้เรื่องตีห้าตีห้าไว้ไว้สภาอย่าพูดอย่าพูดอย่าพูดเรื่องเวลา
พี่เล่นงานอยู่แล้วไอ้
มันคือมันคือมันคือเหลี่ยมเหลี่ยมใหญ่อันเนี้ย
ชุบไหมอะไรเงี้ยพี่ก็บอกชุบเลยน้องมันว่าไงอ่ะเออบอกชุบเลยพี่เพราะว่าน้องมาบอกมันไม่งัดแล้วเดี๋ยวรถประมูลมันหลุดแล้วพออีกทีนึงก็โผล่เหมือนเห็นรถประมูลอ่ะเอารถประมูลเอาอะไรมางัดร้านมากระทืบน้องพี่อ่ะใช่ไหม
ใช่ใช่พี่ไปอีกทีตอนจำไม่ได้อีกทีกี่โมงนะบัส
หลังนานแล้วนานแล้วนานมากแล้ว
ผมโดนตีห้า
ใช่ใช่ประมาณ
เพราะว่าเองบอกว่าเดี๋ยวมันไม่มีรถประมูลงัดร้านใช่ปะไอเองบอกไม่มีรถประมูลใช้แล้วสักพักเองก็เอา
เฮ้ยกูจัดการเรื่องเนี้ยเรื่องเรื่องเรื่องเล็กสัตว์เรื่องเล็กสัตว์กูบอกเลย
เองก็ไม่มีรถมามางัดถูกต้องไหมก็เท่ากับเหมือนกับพี่ก็ช่วยเอง เพื่อให้มีรถมางัดงัดร้านแล้วมากระทืบพวกพี่ต่อ
โอ้โหพี่เกต
ใช่ไหมเอาเวลาอ่าสมมติเวลาตอนเล่นกับพี่อย่างเงี้ยตอนก็ให้พี่ชุบใช่ไหมแต่ถ้าไม่เล่นก็คือบอกไม่เล่นก็ พวกพี่ก็ไม่ไม่อะไรแต่ถ้าบอกว่าเล่นเออชุบหน่อยพี่เดี๋ยวพวกผมมาเล่นต่อเลยอย่างเงี้ยก็พูดกันตรงๆมาเลยก็ได้ใช่ปะล่ะ อันนี้มันดูเหมือนมันเหลี่ยมเหลี่ยมเหลี่ยมใส่กันอะ
ไม่คือที่ที่ผมจะบอกหมายถึงว่าเฉพาะหลุมนั้นไงพี่ในในความหมายของผมอะพี่พี่เกตเข้าใจผมใช่ไหม เราก็คือหมายถึงว่าที่ผมจะมาเล่นอีกทีคือหมายว่าเริ่มหลุมใหม่ค่อยว่ากันอะไรประมาณเนี้ยพี่
แต่ไอติมมันบอกว่าเองบอกว่าหลุมนั้นไอ้บอกว่างั้นเลยพี่ผมไม่เล่นแล้วเพราะว่ามันมันแล้วก็
ผมน่าจะพูดไปแล้วมัน
อย่าพูดอะไรที่เยอะกว่านี้นะเอออย่าพูดอะไรที่มากกว่านี้นะไซ
ว่าแบบว่า หลุมหลุมนี้ไม่เล่นแล้วประมาณเนี้ยพี่มันน่าจะ
เออเออ
มันน่าจะไม่เข้าพี่
ใช่ พูดแต่แบบนี้นะอย่าพูดแบบอื่นนะ
อันนี้มันทำได้เหรอพี่เกตหมายถึงว่าถ้าเราชุบขึ้นมามันมันมันต้องรอ cooldown ใช่ป่ะพี่
มันใช่แต่สุดท้ายอ่ะมันจะมองเป็นเหมือนกับยังไงอ่ะมันถ้าสภาเห็นหรืออะไรพวกพี่ก็ผิดนะมันเหมือนพันธมิตรกันอ่ะไม่ว่าจะเล่นจุดเฟดหรืออะไรถ้าพี่ชุบขึ้นมาแล้วเองไม่หาจุดหน้าต่ออ่ะมันมันก็เหมือนกับว่าเป็นพันธมิตรกันอ่ะ
แต่ถ้าสภาเห็นอันนี้เขาน่าจะปรับนะพี่ที่ผมเคยฟังมา
นั่นแหละ พี่ผมผมก็เลยไม่ไปเล่นต่อร้านอื่นไงพี่เพราะว่าก็เลยรอเริ่มหลุมใหม่ค่อยว่า
ไม่ร้านนั้นคือร้านสุดท้ายแล้ว
อ๋อตอนนั้นผมไม่รู้ว่าตอนนั้นพวกผมคิดว่าร้านนั้นเป็นร้านแรกไง
แต่เองอะบอก
เพราะว่าผมไปดักร้าน
เองเองบอกกับน้องพี่ว่าเออเอาไปเลยผมไม่ผมไม่เล่นแล้วแต่ผมจะเอารถคืน
ร้านแร เพราะว่าตอนนั้นที่พวกผมได้ร้านมันได้ร้านนั้นร้านแรกเลยพี่ก็เลยคิดว่าร้านนั้นเป็นร้านแรก น่าน่าจะเข้าใจความหมายผิดกันนะพี่เกตเพราะว่าผมคิดว่าแบบเฉพาะรูปนั้นอะไรเงี้ยก็ทิ้งห่างหลายรูปอยู่อะพี่กว่าจะไปเล่นอีกทีก็กว่าจะมากันอีกทีก็นานอยู่อะพี่
ข้าวอยู่ใครข้าวไหม
ไม่จริงๆพี่มาคุยไม่มีอะไรหรอกพี่ไม่อยากมีปัญหาแต่ถ้า
เหมือนกันพี่เหมือนกันเหมือนกัน
ถ้า ใช่แต่ว่าถ้าเองทำแบบเนี้ยมันมันเหมือน
ขอโทษขอโทษด้วยพี่ขอโทษด้วย
มัน อยากมีปัญหาอะไรพี่ไม่อยากมีปัญหากับพวกเองเลยจริงๆเพราะเพราะไม่ว่าจะอะไรพี่ก็พยายามเลี่ยงอยู่แล้ว
ไม่ไม่ไม่ได้อยาก มี
ไม่ว่าจะงัดร้านหรืออะไรไม่บางน้องก็บอกไม่ต้องบัฟไม่ต้องอะไรกัน ไม่ได้อยากตีกับเสียไม่ได้อยู่แล้ว
นั่นแหละพี่ขอโทษด้วยครับพี่ขอโทษด้วย
คือคือน้องคือน้องอ่ะให้พี่ชุบแล้วก็ไปงัดต่อถูกไหมที่พี่หมายถึงอะ
ใช่
ไปงัดต่อในเวลาหลุมนั้นเลยหรือว่าไง
อีกรูปหนึ่ง
หลายรูปอยู่พี่ประมาณทิ้งห่างหลายรูป
ไม่ ไม่ก็คือสื่อที่น้องสื่อบอกว่าเออพี่ชุบผมหน่อยเพราะรถประมูลอ่ะมันไม่มีคนถือผมอ่ะจะเอารถประมูลไว้ใช้เออพี่งัดไปเลยร้านอ่ะบอกไอ้ติ่มเออติ่มมันก็มาบอกพี่พี่บอกเออชุบไปเลยเดี๋ยวรถประมูลน้องมันหาย เออเราก็ก็คือหวังดีไงก็คือคิดว่ามันมันไม่อะไรแต่สุดท้ายก็เหมือนก็เอาไอ้รถคันนั้นอะมาแบบ มาไล่ดูร้านมาไล่งัดต่ออีกทีหนึ่งอ่ะ น้องมันสื่อสื่อไม่ใช่แบบนี้ไงตอนนั้นอ่ะมันไม่บอกว่า
จะไม่จะไม่งัดแล้
น่าจะเข้าใจผิดกัน
จะเลิกงัดแล้ว
น่าจะเข้าใจผิดกันเฉยๆพี่ขอโทษด้วยพี่ขอโทษด้วยครับสื่อสารกันผิดพี่ เพราะตอนนั้นที่ผมบอกผมคิดว่าแบบในมุมผมคือตอนนั้นคิดว่าแบบร้านนั้นเป็นร้านแรกด้วยไงพี่ผมก็เลยบอกว่าหลุมหลุมนั้นเอาไปเลยแต่เสียงมันน่าจะไม่เข้าอะพี่มันจะเข้าแค่แบบว่าเอาไปเลยอะไรประมาณเนี้ยตอนนี้ผมพูดไปก็แบบเอาเอาหลุมนั้นไปเลยแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่อะไรประมาณเนี้ยพี่แต่เสียงมันน่าจะไม่เข้า
ขอโทษแทนน้องนะครับพี่เกตอาจจะสื่อสารผิดพลาดกันตรงนั้นนะเท่าที่ผมฟังนะอันนี้ผมก็ไม่ไม่ไม่ได้ฟังตั้งแต่แรก ถ้าเป็นเรื่องงัดร้านกัน
ใครไม่เล่นเดี๋ยวโอเวอร์เล่นเองครับพี่มืดบอก
อืมนั่นแหละก็ไม่มีอะไรก็คือถ้าที่หลังอ่ะมันจะให้ชุบหรืออะไรสื่อสารดีๆเพราะสุดท้ายผิดพลาด
ได้ พี่ได้ได้ได้
เองมันก็เหมือนกับเออมันมาเหลี่ยมแบบใส่พวกพี่อ่ะเออชุบหน่อยพี่ผมไม่เล่นแล้วแต่เองไม่โผล่อีกลูปนึงไม่ว่าจะลูปนึงอีกลูปอีกลูปหน้าอะไรเงี้ยมันเองจะพูดมาทำไมว่าเองไม่เล่นแล้วจริงปะล่ะใช่ปะหมึกถ้าถ้าเป็นหมึกแบบว่าโดนแบบเนี้ยเออหมึกชุบชุบพี่หน่อยดิพี่ไม่เล่นแล้วเดี๋ยวพี่นี่แต่อีกสองลูปพี่โผล่มากระทืบหมึกอย่างเงี้ยทั้งที่แบบเป็นหมึกหมึกจะคิดไงอ่ะ
ก็นึกว่าแบบทั้งลีอะไรเงี้ยเข้าใจอยู่พี่เข้าใจครับ
ใช่เรื่องร้านพี่ไม่ได้ห้ามหรือไม่หรอกคือมันจะมีหลุมนั้นอ่ะไอ
ยัดแม่บอสใหญ่มา
ก็แบบเออโดนกระทืบ
ไอ้ภูมิไอ้ภูมิใจเย็น
เอามันก็มีนิดหน่อย
เฮ้ยไอ้ภูมิเพื่อนกูมาแล้วด้วย
พี่เกตไอ้ภูมิบอกให้เปิดเลยพี่
เปิดอะไรไปคุยสภาดีกว่าคุยเสียเวลา
ไอ้ไฟภูมิทักมาหากูบอกให้เปิดเลยคือยังไงวะเนี่ย
อย่ามีปัญหา
ใครใครจี๊ดอ่ะใครจี๊ดเหรอฮัลโหลครับฮัลโหลครับใครจี๊ดครับ
ไปคุยสภาดีกว่า
อุ้ย
คุยดีไม่ชอบเลย
อุ้ย
ใครกวนตีนมึงภูมิ
อย่ามีปัญหา
ขอโทษไปขอโทษไป
น้องผมโดนปล้น
ขอโทษด้วยครับพี่เกตพี่ขอโทษด้วยพี่
เฮ้ยภูมิใจเย็นเพื่อน
เฮ้ยพูดตัดบทเหรอเฮ้ยวัยรุ่นพูดตัดบทเหรอ
จะพูดให้เข้าใจ
เฮ้ยตั้มใจเย็นเพื่อนตั้ม
เอ้ยพูดหักหน้าไปเปล่า
มีปัญหาไม่เพ่เหงา
สวยป้าตั้มสวย
วายร้ายมา
ขอขอค่าครีม เก้า เอ็ม ได้ไหมครับเก้าอัน
เออ
ขอ เก้า เอ็ม
ไอ้ภูมิไอ้ภูมิครีมโดนปล้นเก้าอันคิดเท่าไหร่วะ
เก้า เอ็ม เก้า เอ็ม ชิเชล เก้า เอ็ม
เกมนะ
ได้ปะ เก้า เอ็ม
ล่วงเอา
เก้าเอ็ม
ครีมมันก็มีราคาถูกปะล่ะ
ราคาเท่าไหร่อ่ะ
เก้า เอ็ม
เออภูมิบอกไปดิเท่าไหร่
อะไร เอ็ม
มันตีเป็นบัตรประกันกี่กี่ใบอ่ะ
ฮะ
อะไรนะ
อุ้ยตีเป็นบัตรประกันแล้ว
พูดเรื่องบัตรประกันเอาเลยไหมล่ะ
เออ
เอาเลยเปล่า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 
เก้า M ไม่จ่าย
ฮัลโหลมึกเพื่อนกูอยู่ไหนวะ
อยู่นี่ครับ
อันไหนอะหัวบัฟหัวบัฟหมดเลย นี่ปะ
นี่
ไม่ได้นะเมื่อกี้
เล่นเลยเพื่อนเล่นเลยเล่นเลยสนุกสนุกเล่นเลยเล่นเลย
โอ้ยขอซ้อมก่อนเถอะจะบ้านจะชิงอยู่แล้ว
ไม่ก็ไม่อยากมีปัญหากันเฉยๆตั้มก็ต่างคนต่างไม่อยากมีปัญหา
ไม่ ไม่จ่ายอยู่แล้วเก้า M
เอ็มมันเกาะเป็นพันตัวเลยนะ
พูดอะไรนะพอละ
เล่นไม่ดีกว่าเหรอ
ไม่ได้ต้องซ้อม
เก้า เอ็ม เลยนะเว้ย เก้า เอ็ม มันเกาะเป็นพันตัวเลยนะ
ไม่ไม่เล่นแล้วก็ไม่จ่ายด้วย
จ่ายเอามาเล่นไม่ดีกว่าเหรอ หมึก เก้า เอ็ม เลยนะ
โหลพี่ตอนนี้อันนี้ควักแบบว่าเก็บเงินหรือว่าจะไปจะเปิดจะควักอาวุธหรือไงเอาสักทางเลย
สักทางครับ
คุยกันเลยดีกว่า
เก้า เอ็ม
ทำนี้ไม่ทำนี้ไม่สวยว่ะทำนี้ไม่สวยจริง
ที่สภาเลยอย่าไปคุยกันเยอะ
ฟังนะฟ้า
ฟังกูอยู่ปะเนี่ย
ฟังฟังแป๊บนึง
ถ้าถ้า เก้า เอ็ม ไม่ได้เก้าครีมก็เก้าสิบใบเอางี้ไหมชิวๆของเหลือของเหลือจัดเลยของเหลือมากเลยการละฟรี
ของเหลืออุ้ยน่ากลัวเก้าสิบใบเลยอ่ะ
เสียงกวนจัดเลยเสียงกวนจัดเลย
เอาเลยไหมล่ะ
ตอนผมไม่เคยเห็นพี่เป็นอย่างนี้นะ
เอาเลยไหมล่ะเอาเลยไหมล่ะพูดเงี้ยเอาเลยเปล่า
เอาเลยไหม
หมายถึงว่าไปถามด้านหลังดีๆนะเดี๋ยวงอมนะ
โหลถ้าไม่เอาก็ไปกดเงินมา เก้า เอ็ม เว้ย
พี่ต๊อศักดิ์ศรีมันกินไม่ได้พี่ผม
ไอ้ฟ้าไอ้ฟ้าไอ้ฟ้าอันนี้กูไม่ได้อยากจะเอามึงไปเกี่ยวนะแต่กูแค่แบบว่า
ว่าไงเพื่อน
ได้ได้ได้ข่าวว่า เอ ดับเบิลยู มีตัวแจกเหรียญเยอะปะตอนนี้
อุ้ยไม่อยากพูดว่ะเพื่อน
อุ้ยมึงไม่อยากพูดแสดงว่ามันมีมูลใช่ไหมเนี่ย
ไม่มันไม่ใช่เรื่องของกูกูไม่อยากพูด
อ๋อแล้วไป
แต่พี่ต๊อปกติผมไม่เคยเห็นพี่เป็นงี้นะ
ช่วงช่วงนี้เหรียญไม่ค่อยมีด้วยอยากปั๊มเหรียญพอดีเลย
เหรียญแม่ง
เพิ่ม
ได้กินเหรียญแถวเนี้ย
พี่ต๊อปผมไม่เคยเห็นพี่เป็นงี้นะพี่ชาย
อยากได้กินเหรียญกินห่ออ่ะอยากได้กินอ่ะเอาได้ปะเก้า เอ็ม ไม่เอาอ่ะ
ไม่แต่ว่าเมื่อกี้เมื่อกี้มันก็คุยกันเสร็จแล้วไม่ใช่เหรอตั้มหรือว่าถ้าถ้าถ้าจะเอา เก้า เอ็ม ต้องไปคุยสภาแทนแล้วอย่างนั้นอ่ะ
ก็ไปสภามาดิไป
ใช่ต้องไปคุยสภาแทน
งั้นก็ไปคุยสภาดีกว่าถ้าเก้า เอ็ม มา
อะไรยกล้อ
เอาคุยอะไรอ่ะ
อ่ะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งพวกมึงอย่าเพิ่งรีบไปพวกมึงพวกมึงรอก่อนใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งรีบไปอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งมานี่ก่อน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 
เราเราเรามาคุยกันก่อนเข้าเข้ามาข้างในมาคุยกัน
ไปภาพผิดภาพนี่กันนะ
อย่าลืมว่ารถปล่อยเช่าอยู่นะฮัลโหล
รถอ่ะ
มีสภายืนฟังอยู่นะเมื่อกี้มีสภายืนฟังอยู่
น้องไม่มีรถเลยว่ะ
เออฟังก่อนฟังก่อนใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ไม่พาดูคุณว่ะ
ไปตอนไปตอนเข้ามาก่อน มึงฟังกูนะเรื่องเรื่องเรื่องทั้งหมดของมันกูจะใช้วง normal นะเรื่องที่มันพูดมาทั้งหมดอ่ะมันไม่มีทางซื้อติดอยู่แล้วเว้ยเรื่องงัดร้านมันไม่มีอะไรเกี่ยวกันเลย
ใช่
สองมึงเข้าใจเข้าเข้าใจอยู่พี่เปามีเงินแต่ว่าเราจะใช้เงินพี่เปาตลอดไปไม่ได้ ตอนเนี้ยโฟกัสโฟกัสก่อน
ถ้าจะตีกับไดมอนด์เฮดตีกับฮิโรชิแทนได้ปะ
เออได้อ่ะมึงฟังกูเขื่อกูเข้าใจกูเข้าใจไอ้เมื่อกี้เมื่อกี้พวกมึงที่บอกว่าเสีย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 ใจเย็นเว้ยอย่าไปเล่นตามเกมมันมึงอย่าเล่นตามเกมมัน
ไม่ไม่มึงฟังกูกูอะยืนข้างๆมันมึงมันจะมีมึงฟังกูนะ มันมีไอ้เสียงใหญ่ๆพี่เกตอยู่ข้างหน้ามึงใช่ไหมมันบอกว่าสุดท้ายแล้วอ่ะมันออกไปอ่ะไปค่อยไปกระทืบมัน มันบอกอย่างเงี้ย
เออช่างมันมันกระทืบไปให้มันกระทืบไปพี่เรามี protect พี่ใช่ใจเย็นๆฟังกูรถก็ปล่อยเช่าเขาไปมึงมึงไม่พร้อมอะไรทั้งนั้นเลยเว้ยไอ้เรื่องเสียหน้าปล่อยให้แม่งเสียเพื่อถ้ามึงไม่ได้บ้านอ่ะมึงเละกันทั้งหมดทั้งสี่สิบคนนี่แหละกูบอกให้ใจเย็น
เออ
จะจะจ่ายไหมถ้าจ่ายก็
ๆไม่จ่ายพี่เดี๋ยวคุยสภา
ซื้อเรื่องนี้มันตีไม่ติด
มันซื้อมันซื้อไม่ได้อยู่แล้วพี่
งั้นก็ตามนั้นงั้นก็ไปว่า
มันไม่ใช่มันไม่ได้
ว่าที่สภา
อะไรพี่
แล้วถ้าออกไปไม่ต้องสวนเขานะจบ
ใช่
เล่น airdrop ก่อน
ไปเล่น airdrop ก่อนไหมไปเล่น airdrop
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งมึง
เดี๋ยวไป
ฟังกูก่อน
ว่าไงพี่
ต่อว่าไง
แต่สุดแต่สุดท้ายแล้วอ่ะมึงรู้ใช่ไหมมันเป็นปัญหาระยะยาวนะ ถ้าเลือกที่ไม่ตีกับมันแล้วอ่ะ
แต่ว่าเราเอาคืนที่หลังก็ได้ไม่ใช่เหรอเพื่อน
กูเข้าใจ
ตอนเรายอมตรงนี้ไปก่อนก็ได้ แล้วเดี๋ยวเรา
เขาเข้าใจพี่เข้าใจแต่ว่าหลังจากวันนี้ไปอ่ะปัญหาระยะยาวนะไปแหลมกับมันนิดนึงปุ๊บ
ตอน
ไม่มัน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 ไม่ยาวหรอกพี่
ก็คุยไปแล้วนี่อย่าไปแหลม
ใช่ไม่ยาวไม่ยาวพี่วันนี้วันที่สิบเก้าวันนี้สิบเก้าพรุ่งนี้ยี่สิบพรุ่งนี้เปิดลงชิงบ้านแล้วไอ้เรื่องงัดร้านนะถ้าทิ้งสักห้าหกวันก็ไม่เป็นไรหรอกพี่ ถ้าได้บ้านแล้วจะทำอะไรก็ทำเลยใช่จะทำอะไรก็ทำเว้ย
ส่วนตัวก็ไม่ต้องงัดเงี้ย
อืมส่วนตัวมันก็ต้องงัดคำว่าไม่งัดคือไม่งัดนะเว้ย
ก็ไปโฟกัสซ้อมแทนไง
ถูก
ใช่
ตอนนี้พวกมึงต้องซ้อมมันทุกวันแล้วต้องซ้อมทุกวันแล้ว
แค่นั้นเลย
ถูก สบายเว้ยวิธีวิธีที่มันทำมันมันซื้อเรื่องโง่ๆเว้ยมันทำอะไรไม่ได้หรอกไอ้เหี้ยแต่พวกมึงก็ต้องเข้าใจนะคำว่าไม่งัดก็คือไม่งัดนะเว้ยไม่เอาเหมือนเหมือนตอนนั้นที่แบบคุยกันว่าอย่า
ไม่เอาประโยชน์ต่อตัวเองก็ไม่เอานะ
เออคำว่าไม่งัดคือร้านไม่ยุ่งนะเว้ยไม่ว่าใครจะชวนไปก็ไม่ต้องไปนะแบบเป็นตอนนั้นมึงจำได้ไหมที่บอกไม่งัดร้านอีกวันหนึ่งมีเรื่องพองัดร้านอะไม่เอานะเว้ยไอ้เหี้ย
ยังไงก็ได้หลังได้บ้านนะกูกูขอ
เออหลังได้บ้านมึงจะตีกับแม่งทั้งเดือนก็เอา
กูขอฮิโรชิก่อนเลยอันดับแรก
ไม่ มึงไปขอทำไมฮิโรชิ
อ่ะหมันไง
ไอ้เขือมันหมายถึงมันจะตีฮิโรชิก่อนเลย ได้บ้านเสร็จอะ
มึงคิดเอาเว้ยมันเป็นเพราะพวกเราแบบไม่ยอมเลยแหละเราเราถึงอยู่แบบไม่มีของกันถึงทุกวันเนี้ยใจเย็นเว้ยถ้ามึงมีมีของ spare ไว้เท่าไหร่กูไม่ว่าเลยเว้ยแต่คือตอนเนี้ยมึง เราตัวตัวเรายังเอาไม่รอดเลยตอนเนี้ยใจเย็น
คือมึงมึงมึงมีเงินอะต่อให้มีเงินเป็นร้อย M เราก็หาของที่ซื้อมาทำไม่ได้นะตอนเนี้ย คือกว่าจะหาได้นี่มันยากมากเลยนะบอกตรง
ก็คือสรุปอะเลี่ยงไม่ตีคราวนี้พอเลี่ยงไม่ตีเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเอ่อทางออกเป็นยังไงมีกี่ทางที่จะไม่ตี
ไม่แต่ผมว่ามันน่าจะตีได้ป่ะถ้าเรื่อง
มันไม่น่าติดหรอกเรื่องอะไม่ติดหรอก
เรื่องไม่ติดอยู่แล้ว
ระยะยาวตามที่ต๊อดบอกไง
ระระยะยาวไม่เกิน
ไม่แหลมไม่
มึงฟังกูนะ เรื่องเรื่องไม่ติดปุ๊บมันจะมาหามึงอาแลน มาเล้า แล้วใครที่สนิทกับมันอ่ะไปด่าพ่อด่าแม่มันอ่ะมันติดให้มึงเลยนะ
เออกูขอร้องนะเว้ยเรื่องเนี้ย
ไม่ต้องไปคุย
อย่าไปยุ่งกับมันเลย
ก็ตีห่าง
ไม่เอออ่ะกูขอพูดก่อนเรื่องเนี้ยเคยเกิดขึ้นบ่อยเคยเคยเกิดขึ้นแล้วด้วย
มันซื้อไม่ได้มึงก็ชอบไปแบบไปต่อยมันเล่นบ้าง
ใครสนิทกันอ่ะมันอ่ะสมมติมึงไอสมมติไอโฟนต่อยกับไออเล็ก ไออเล็กไม่ถ่ายหรอกแต่อีกคนนึงเดินมากดถ่าย ถือว่าเป็น SMD แต่มันเฮดใครทำให้ซวยเพราะเรื่องพวกนี้กู กูขอด่านะกูบอกเลยมึงอย่าอย่างโง่ง่าย ๆ แบบนี้นะ ซื้อเรื่องเนี้ยมันซื้อไม่ติดอยู่แล้ว แต่ใครที่มีเพื่อนอยู่แก๊งมันอะแล้วมึงแบบไปไปเล่นกันไปด่ากันอะไร ถ้ามามาตายเพราะเรื่องปัญญาอ่อนแบบนี้ไม่เอานะเว้ย
เนี่ย
ปะ
ก็ตัดขาดไปชั่วคราว
ใช่ตัดขาดไปก่อนชั่วคราว
ไปกันไหมไปไอ้ดอกก่อนลุงหนึ่งไป
ฮัลโหลครับพี่ตอนคุยไหมเนี่ยสภาเนี่ย
คุยไหมเนี่ยพี่ เอาไงเนี่ย
ตั้มตั้มตั้มไปเรียกตั้มเรียกให้สภาตามพวกผมเลยก็ได้
พี่พาผมไปเอาไปเลเวลล่างหน่อยพี่
หลังไอ้ดอกหลังไอ้ดอก
ไอ้บัสอยู่ไหน
ไอ้ดอกไปอี
ไอ้บัสไอ้บัสอยู่ไหน
เอออยากมีปัญหาเว้ย
เอออยากมีปัญหาไงพี่
อยากโดนกระทืบอ่ะ
ตอน
อยากโดนแบบความมั่นใจอ่ะ
ไอ้บัสอยู่ไหนวะ
พี่ผมกินผัดมาม่าอร่อย
เวลล่างเวลล่างพี่
มาก
ไปไหนอ่ะ
ขึ้นมา
พี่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 พีเคพี่ส่งพาวหน่อยได้ไหมพี่ ผมฝากติดรถพาวด้วยพี่
ข้าวเฉยๆพี่